นี่ก็คือปีกว่าวขนาดว่าจะเฮ็ดดวงขนาด5 เมตร ได้เหลาไม้ขึ้นโค้งเข้าๆตากแดดไว้ก็ถือว่าแห้ง ไม้ตัวนี้ทำมาจาก ไม้ไผ่เสียงไผ่ ไผ่สร้างไผ่หรือไม้ไผ่ชนิดที่เขาเฮ็ดหางไฟ หางไฟหน่อยนะ กกมันก็คิดว่าเด้ คิดว่า จะทำการ กล้วยกันแบบนี้นะนี่ สิมัดกล้วยกันแบบนี้นี่ มัดกล้วยกันแบบนี้ ซึ่งปีกายในดวง4 เมตรก็เอาปลายไม้ไผ่เลี้ยง มัดกล้วยกันแบบนี้แหละนี่ มัดใส่กรงกลางอยู่นี่นะ บางคนเขาก็ใส่เหล็กแป๊บ เหล็กแป๊บขนาด50 เซนหรือ60 เซนก็แล้วแต่เขาก็ยัดตัวนี้เขาในเหล็กแป๊บ ยัดเขาในเหล็กแป๊บ แล้วเขาก็จะมีไม้มาดามไตอีกตัวหนึ่ง นี่ดามมัดใส่ ดามใส่กรงมัดใส่เหล็กแป๊บดามไตอีก เพื่อป้องกันบ่ให้ไม้หลุดออกจากเหล็กแป๊บเขาก็สิมัดไว้สิอย่างนี้ก็เฮ็ดง่ายดี แต่ว่าถ้าเหล็กแป๊บบ่มี ก็คงต้องใช้ การทาบกันแบบนี้ นี่ ทาบกันแบบนี้ ปีกก็จะแข็งขึ้นจังซี่นะ กรงกลางก็จะอยู่ตรงนี้ กรงกลางก็อยู่ตรงนี้ปีกก็จะแข็งขึ้น แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นสายเบาแล้วนี่ ว่าเป็นขั้นเบ็ดตกปลา เราไว้นี่ถ้าแม่นเอาสุดนี่อยู่เฮ็ดแล้วมันสิอยู่ประมาณเกือบ6 เมตรนี่ ก็เลยเข้าๆไว้ซะก่อน ตัวนี้เป็นลูกมัน ตัวนี้เป็นลูก อยู่ในแบบที่ออกน่ะมันเป็นขนาด2 เมตรโกงแล้วจังซี่นะบาดที่นี่มาเบิ่งไม้ของที่เราตากแดดไว้มันได้เมตร90ไม้เราแล้วนี่เมตร90ก็เลยว่าสิเอาตัวนี้ล่ะ ลดลั่นกันแน่กะบ่เป็นหยังดอก มันบ่พาขึ้นน้ำลูกมันดอกมันพาขึ้นน้ำแมวนะ <laughs> ตัวนี้เป็นองค์ประกอบแลนมันกดแมวมันหลายๆสิ ตัวนี้เป็นไม้แก้งก้น ไม้หางปลามัน ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ90 เซน นี่เฉลี่ย ประมาณ90 เซน แต่ว่าบ่พอเมตรปานใด อยู่ในแบบที่เขียนออกมานั้นเป็นเมตรหนึ่งพอดีไม้เจ้าของ ไอ้ ตัดแต่งไว้มันได้ประมาณทำนี้ก็จะเอาทำนี้นะ โค้งมันบาดนี่ ตัวนี้เป็นไม้ไผ่เลี้ยงที่ตัดทำการตากแดดเอาไว้ เป็นโค้งเบา ใส่เห็ดโค้งเบานะ เป็นไม้ไผ่เลี้ยง ลำหน่อยๆ แข็งดีซุ่มนี่ แต่ว่าหางที่เป็นสายดันนี่จักหน่อยเหมาะสำหรับพวกสายดัน นี่เห็นไหม เรา ตากแดดไว้ แห้งหมดแล้วล่ะ ส่วนแต่เป็นไม้แก่ๆตัดถิ่มไว้มันเฮ็ดนำบ่ทัน จักสิเฮ็ดไปไสอะนะ ถ้ามีออเดอร์มันก็สามารถเฮ็ดได้อยู่ ซุมนี้ก็ได้ผ่าได้หยังไว้ จะใหม่หน่อยๆเลาไว้ ตากแดดไว้ แห้งมาละนี่ซุมนี่ มอดกินแน่กับปานนั่น <laughs> นี่ตัวนี้ว่าสิเฮ็ดเป็นหลักเบาเด้อ ใส่เฮ็ดข้างเบาจังซี่นะ สิมีภาพบ่ทันได้ออกแบบอยู่ไม้ตัวใดมันบ่ใส่บ่ได้ก็เฮ็ดข้างเบา เอาเบาไปพิงแล้วก็ กระตุกเสียกในกรณีที่ว่าบ่มีผู้โยนให้จังซี่นะ แดดร้อนมื้อนี้ เป็นคือจัง เบิ่งสภาพอากาศแล้วปีนี้คือจังส่ง เป็นแต่บ่แฮปปี้คือปีไก่เด้ มันเป็นทรงลมสิบ่ต่อเนื่องบ่ดีคือปีกายวือวาวือวา นี่ ลมบ่มา2 3 4มื้อนี่ เป็นลักษณะทรงคือเดือน3เดือน4เข้าไปได้คือแดดสิขัวหัวในบ้านฮ้อนเอาแนมลงไปทงหุ่นต่อเฟียงลิขอบครอบแคบครอบแคบอยู่ โอ้ยว่าฮอดปีใหม่คือสิซื้อทรงคือเดือน4ไว้แท้เนาะวะ จะได้ปีนี้กะขอให้ลมดีคือปีไก่ ถ้าแม่นลมบ่ดีคือปีกายนี่ ซุ่มส้นคนแลนเบาก็สิฝันข้างล่ะ <laughs> จังได๋ปีนี้ขอให้ลมดีเด้อตึงตึงอยู่หมดปีพุ่นละ
จังไดหลังจากเฮ็ดแล้วก็สิมา ถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มาเบิ่งซะก่อนว่าไม้มันได้แห้งหมดแล้วล่ะ ขึ้นโครงไว้เป็นไม้ไผ่เสียงไผ่ สายอ่อนแหน่จักหน่อย ปีกนี่ว่ามันปลากระเบนนะพื้อเวิบพื้อเวิบพื้อเวิบ <laughs>